อันนี้เธอเต็มทำผมอะไรคะเนี่ย
ผมส่งเอลซ่าเอลซ่ามาเลย
แม่ฟิล์มทำผมเอลซ่าให้อยู่นะคะ
เอลซ่าเลย
ผมสวยไหมคะเนี่ย
นี่
อย่าเพิ่งจับค่ะอย่าเพิ่งจับ
โอ้วันนี้มีทาแป้งด้วยนะคะ โอ้แก้มแดงเด็กแก้มแดงแต่งหน้านะคะนี่แม่ฟิล์มแต่งหน้าให้น้องเฌอแตม แต่งหน้าสวยไหมคะ
ไม่ต้องเลียค่ะ
แก้มตาแดง
ลบใหม่ไง ลบใหม่ อันนี้คืออะไร
เช็ดปากไม่ให้เลย
แม่ฟิล์มแต่งหน้าให้น้องเฌอแตมเลย วันนี้น้องเฌอแตมมีเต้นที่โรงเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ
รักแม่มากแต่ได้ร้องไปเต้นไปคิดถึงแม่ไงคิดถึงแม่
โอ้โหปรบมือดังๆเลย ค่ะ เพลงนี้นะคะ อย่าตกใจนะลูกทำถูกต้องแล้วค่ะเพราะเพลงนี้ต้องร้องไห้และนึกถึงพระคุณแม่ค่ะและก็ร้องจนจบเพลงเลยนะลูกเก่งมากเลยยืนมาข้างหน้าเลยลูกยืนมาข้างหน้าค่ะขอบคุณคุณแม่ก่อนนะลูกขอบคุณท่านผู้ปกครองออกไปนิดเดียวลูก
กำลังซาบซึ้งอยู่กำลังซาบซึ้งอยู่ ครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเชิญคุณแม
พนมมือพร้อมกันนะลูก่นะพนมมือพร้อมกัน
ของน้องชมพู่นะครับ คุณแม่ของน้องชมพู่
ขอบคุณพร้อมกันนะคะหนึ่งพนมมือพนมมือ
ถ้าได้ดีแล้ว
พนมมือค่ะพนมมือ
นะครับขอเรียนเชิญคุณแม่น้องชมพู่
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขึ้นมามอบ